ไกลกว่ากันเอาเปล่า
ขอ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 โอ้หนูโยนไกลกว่าอีกตั้งเยอะ
นะ ระวังตกน้ำนะ
ว่าสิบอันเป็นสิบสิบสิบ
เออ เอา หนึ่งสองสามโอ้โห นาวาไปไกลครับ
แม่
เอ้
ปล่อยให้ลงไปก่อน
ย
ปล่อยให้ลงไปก่อน
หนูจะเอาลงลง
ไหน
ขึ้นมาตรงนี้
แหว ปังปอนแพ้น้อง โอ้โห โอ้โห กลับมาหมดเลยโดนลมพัด
ไปไม่งั้นมันหมด ดูหนูด้วยดูหนูด้วย
มาระวังตกน้ำ โอ้โห มาโยนไกลมา
วินด้วยเขาจะโดด
ไอ้ปอน
เฮ้ยทำไมมันพุ่งอย่างนั้นอ่ะ
ทำไมปอนแพ้น้องอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยไกลเลยวันอีกตั้งเยอะ
ไว้ใกล้
เฮ้ยไม่รู้ว่า
ใกล้หัวหนู
โอ้โห อย่างไกลอ่ะ